หนูจะชูชูแขนชูแขนก็ชูแขน เออ แล้วอ้อมเก้าอี้วิ่งออกมาวิ่งออกมาให้เร็วที่สุดวิ่งออกมาปุ๊บถอดออกแล้วให้เพื่อนต่อแล้วเพื่อนต้องสวมแล้วก็วิ่งไปต่อวน ไปแล้วไปแล้วสวมแล้ว
ไปแล้วครับ โอ้โหลีเดอร์กูยังไม่เสร็จเลยไปแล้ว
แล้ว โอ้ไปแล้ว
โอ้โหหมดแล้วลุก
แล้วอ้อมเก้าอี้อ้อมเก้าอี้
อ๋อมา
วิ่งออกมาวิ่งออกมาแล้วเอาสีม่วงนำอยู่สีผู้นำอยู่ถอดได้เพื่อนเพื่อนสวมไปไปต่อเพื่อนสวมไปต่อ
โอ้โห ชุดไม่ใช่ปัญหา ตรงนี้แหละที่จะไม่เสียเวลา
กางเกงอย่าขาดเด้อไปแล้วเอาแล้ว
ไปแล้วชูแขนหน่อยได้ไหมไปแล้ว
เด้อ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 ไปกันต่อเอาไป
ตอนนี้ยังนำที่สีชมพูสีชมพูยังเร็วสุด ตาม ไปกันต่อ ไปแล้วชมพูไปไหนแล้ว
เออ เอาสีฟ้าไปต่อแล้วสีเขียวตามมาต่อเฮ้ยหายไปไหนเรื่องสีวะ
เออ โอ้ยสีที่ไหนเฮ้ยอยู่ใต้หรือเปล่า
สีหายเฮ้ย สีม่วง
อยู่ใต้หรือเปล่า
สีม่วงมาแล้วโอ้ประจวบมันไกล
มาแล้ว อ๋อ
ตอนนี้
มันยาว
สีชมพูนำอยู่ไปแล้ว
ชมพูเหลือสองคน
ชมพูเหลือสองนั้นสีม่วงแล้วสีฟ้าสวยไปแล้วเอาไปต่อเอาแล้วไปกันต่อยาวไป
ชมพูเหลือสองคน โอ้โห ว่าจะใส่ได้ ไปกันต่อ สองคนสุดท้าย
เอาแล้วแล้วสีชมพู
เอ้า เอ้าสีชมพูนำ
สีชมพูลงท้าย
สีชมพู
ไปแล้วยังไง
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไง
เอา
เอาแล้วครับสีชมพูนำโด่งสีชมพูนำโด่ง
เอ อ คนสุดท้ายเป็นสีชมพูคนสุดท้ายเป็นสีชมพูแล้ว
แล้วยังไงชมพู
คนสุดท้าย
ชมพูเอาลงไปแล้วลุกไปแล้วเอากางเกงไปกันมันขา
เอ้า ลงลุกขึ้นมาลูก ระวังลูกคนสุดท้ายเป็นสีชมพู
ชมพู ชมพูเอาแล้วชมพูต้องรีบสวมแล้วเอาแล้วเก็บพลิก
เร็วเร็ว
เก็บพลิกมาดิเก็บพลิกมาดิ
โอ้ยใส่ที่ใส่กี่มือเลยลูก
เอาชมพูมาแล้วเอาแล้ว
เออ ไปแล้วแล้วคนที่จะนั่งเป็นคนแรกคือสี
แล้ว ชมพูชมพู ชมพูหรือเปล่าชมพูหรือเปล่าแล้วชมพูได้ที่หนึ่งแล้วสีต่อไปสีต่อไปจะเป็นสีอะไร
ชม พู โอ้สีเดียวเลยครับผมโห
อ่ะเรายังไม่บอกเขาวิ่งไปก่อน
เออวิ่งไปเรื่อยๆเออวิ่งเลยลูกวิ่งกลับมาด้วยลูก
ไม่เป็นไรประจวบมันไกลลูก
วิ่งกลับมาด้วยลูกเอ
ประจวบมันไกล
อ
แล้ว